สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีตุลในเดือนกันยายนกันเลยดีกว่านะครับไพ่ใบแรกนะครับจะเห็นภาพของหกถ้วย Six of Cups เด็กสองคนเห็นไหมครับเขากำลังมีความสุขกับสิ่งที่เขากำลังได้รับสิ่งดีๆที่เขากำลังทำด้วยกันและเหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำนายทำนายว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนคุณได้พบเจอข่าวดีหรือพบเจอความสุขที่เกิดขึ้นมากับคุณแล้วผมเลยทำนายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไพ่ของหกถ้วยหมายความว่าการย้อนกลับคืนมาได้รับความรักการย้อนกลับคืนมาได้รับความสุขสมบูรณ์แบบ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีตุลช่วงนี้เหมือนกับคุณได้พบเจอคนรักที่ดีพบเจอคู่ของคุณหรือพบเจอความรักที่เหมือนกับการมีครอบครัวการมีบุตรหรือ Six of Cups นี่ที่หมายความว่าความรักที่คุณใครโสดอยู่เดียวไม่พบเนี่ย หกถ้วยอย่างน้อยมันก็พบเจอความสุขของเราอย่างน้อยมันก็พบเจอที่ที่เป็นของเราแล้วนะ ฉะนั้นหกถ้วยหรือ Six of Cups ใบแรกใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีตุลและอารมณ์ความรู้สึกของคุณก่อนเลยว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยาคุณเริ่มได้รับพลังงานดีๆของคุณคุณเริ่มได้รับรู้สึกตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าเหมือนกับสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาคุณและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ใครกำลังมีความรักที่ดีอยู่แล้ว มันบ่งบอกถึงการที่มีครอบครัวมีบุตรเด็กเห็นไหมครับเป็นไพ่ของเด็กสองคนมีบุตรนะครับมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสิ่งดีก่อเกิดขึ้นมากับชาวราศีตุลนั่นเอง ก็เลยทำให้ความรักของคุณช่วงนี้อาจจะพบเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีหมายความว่าความรักที่เหมือนกับเข้ามาช่วยเหลือดูแล support นะครับเป็นเหมือนกับเพื่อนด้วยคู่คิดด้วยนะครับคู่แท้ด้วยรักแท้ด้วยที่เข้ามาหาคุณ เกิดจากอะไรบ้างเกิดจากสิ่งที่คุณเคยทำไว้เกิดจากสิ่งที่คุณเคยก่อกำเนิดทำสิ่งดีๆเอาไว้นั่นเองฉะนั้นสิ่งต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ของ The Fool เข้ามาครับ คนที่จากไปเนี่ยก็เลยเดินกลับมาด้วยความรู้สึกที่ทุกข์ทนทรมานด้วย ฉะนั้น The Fool ไปที่สองหมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับหลอกลวงคุณมาก่อนโกหกคุณมาก่อนหรือหักหลังทรยศคุณมาก่อนสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่ตอนนั้นเนี่ยคนของคุณมีการโกหกนอกใจ แต่สิ่งที่เป็น The Fool หมายความว่าตอนนี้เหมือนเขาถือดอกไม้ ถือถุงย่ามกลับมาหาคุณตอนที่คุณเนี่ย พบเจอสิ่งดีๆตอนที่คุณอยู่ที่ของคุณแล้วตอนที่คุณเริ่มมีความสุขแล้วตอนที่คุณเจอความรักที่ดีแล้วเขาเพิ่งจะกลับมา The Fool เพิ่งจะกลับมาตามหาเพิ่งจะกลับมาเดินทางหาคุณ แต่เห็นไหมครับเขาตามหาคุณกลับมาหาคุณยากมากเลยเพราะเขาทำลายสิ่งที่มันเคยยืนหยัดทำลายความมั่นคงของกันและกันหรือทำลายความรักที่เคยอดทนต่อกันและกันและรักแท้กันไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉะนั้นไพ่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลของความรักของชาวราศีตุลเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน ทำนายให้เลยครับ คุณเริ่มอยู่ในที่ของคุณได้ดี คุณเริ่มมีความสุขเมื่อไหร่ ใครที่ทุกข์อยู่หรือเสียใจหรือกำลังผ่านความเจ็บปวดมาเนี่ย โดนนอกใจหรือเพิ่งโดนทิ้งมาเนี่ย ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยวางมันไปเถอะ ปล่อยให้คนคนนึงเดินไปเถอะ สุดท้ายหกถ้วยหมายความว่าพอเราเริ่มอยู่ดีมีสุข พอเราอยู่ในที่ของเราเริ่มรักตัวเองมากขึ้น เริ่มอยู่ในสิ่งที่เหมือนกับมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น และหกถ้วยหมายความว่ามันนำพาความรักที่ดีเข้ามานำพาคนดีๆเข้ามาหาคุณ คนที่เลิกลาไปหรือจากไปเนี่ย ถือดอกไม้มาหาคุณด้วยความรัก แต่ดอกไม้มันแห้งตายแล้ว กลับมาตอนที่คุณเนี่ยได้เจอความรักใหม่ กลับมาตอนที่คุณมีความสุข กลับมาตอนที่คุณได้ move on แล้วเจอความรักที่ดีแล้วเหมือนที่ผมทำนายให้ อี พี ที่ผ่านมา ฉะนั้น The Fool หมายความว่าคนของคุณเนี่ยเขากลับมาด้วยความรู้สึกที่จากไปไกล เหน็ดเหนื่อยและยากลำบาก ถือย่ามมาด้วย ถือย่ามหมายความว่าเขาลำบากมานะ เขาทุกข์มานะ เขาหาคุณ เขาเขารู้แล้วอะว่าที่สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะมันคือสิ่งที่เขาทำลายมัน ทำลายความมั่นคง ทำลายสิ่งดีๆไปอะ จนตอนเนี้ยเขากลับมาด้วยความรู้สึกที่ไม่เหลือใคร ฉะนั้นไพ่ The Fool วันที่นี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลย์หลายท่านเนี่ย ผมขอทำนายเลยว่าในช่วงที่คุณกำลังดีมีความสุข นะครับ มีการที่คนรักเก่า ที่เลิกลาหรือทิ้งไป The Empress กลับมาเข้าใจ กลับมารู้แล้วว่านี่คือคู่แท้ของเขา กลับมารู้แล้วว่านี่คือภรรยา สามี หรือคนรักที่เหมือนกับเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของกันและกันครับ ฉะนั้นไพ่ Empress ไปนี้ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ย คนรักของคุณเหมือนกับเขาลองรู้รู้เลยว่า คนที่เขาไม่ควรจะทิ้ง คนที่เขาควรจะรักษาเอาไว้ เพราะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามอดทนกับเขามาตลอด พยายามเชื่อใจไว้ใจเขา รักเขาห่วงใยเขา ทุ่มเทให้เขามาตลอด จนเขารู้แล้วว่าเนี่ยพอคุณไปมีครอบครัว หลายๆคนมีไพ่ Empress หมายความว่าการมีเป็นภรรยาเป็นสามีพบเจอคู่แท้คู่ชีวิต หมายมั่นถึงการแต่งงานการมีบุตรนะครับ ใครถามถึงการมีบุตรมีโอกาสในช่วงนี้หรือเกิดขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำมันคือการก่อกำเนิดสิ่งดีๆกับชาวราศีตุลนั่นเอง ก็เลยนะไพ่ The Empress ไม่นี่หมายความว่าการอยู่อย่างสงบการอยู่ในที่ของเรา การอยู่ดีมีสุข คนรักของคุณเพิ่งจะกลับมารู้ว่านี่คือคู่แท้ของเขา นี่คือคู่ชีวิตของเขาตอนที่เขาเนี่ย เห็นคุณได้ดีแล้ว ตอนที่คุณอยู่ได้แล้ว ตอนที่คุณเหมือนกับมีความรักสมบูรณ์แบบ มีดี มีสุข อยู่ได้ตัวของเราเอง รักตัวเองมากขึ้น นะครับ ก่อเกิดสิ่งดีให้กับตัวเราเองมากขึ้น แต่เวลาเขาทำร้ายคุณไปเนี่ย มีไพ่ของ Six of Swords เข้ามา คนคนนี้เขาเคยทำร้ายคุณเจ็บมากเลยนะ เพราะหกดาบหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่เดินทางมาด้วยกัน เดินทางมาด้วยกันหมายความว่าการที่เราผ่านปัญหากันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาวางแผนถึงการแบบเฮ้ยปลายทางเราจะมีครอบครัวด้วยกัน เราเคยฝันแบบนั้น เราเคยว่าคิดที่จะทำอย่างนั้นกับเขา หรือใครหลายๆคนถึงขั้นแบบเฮ้ยแต่งงานมีครอบครัวกับเขาแล้วไว้ใจเขาแล้วนะ สร้างครอบครัวกับเขาแล้วนะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยกลับเหมือนกับปล่อยให้คุณเนี่ยจมอยู่กับทะเลน้ำตาเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาทำร้ายคุณหนักมากอะจนเขาเห็นเลยว่าน้ำตาที่เขาเห็นเนี่ยเขารู้เลยว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บแค่ไหนไพ่ใบนี้บ่งบอกแบบนั้น เพราะเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งเขาพายเรือได้เหมือนกับน้ำตาแห่งความเสียปวดความเสียใจเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเขาอะ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีตุลคนที่ทำร้ายคุณไปหรือทำให้คุณเจ็บหรือทิ้งคุณไปเนี่ย เขาเหมือนกับรู้สึกถึงความเจ็บปวดแล้วนะเขารู้ว่าเขาทำร้ายคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของคุณเพราะว่าอะไรเพราะเขาเหมือนกับรู้ตอนที่คุณอยู่ได้เพราะเหมือนกับเขาเองก็ลำบากเจ็บเหมือนกับที่ทำกับคุณไว้และหกดาบหมายความว่าตอนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาเหมือนกับคนที่มีทางเดินมีทางเลือก ทำเหมือนกับคนไม่แคร์กันทำเหมือนคนไม่เคยรักกัน นะครับทำเหมือนกับคนที่จะทิ้งกันไปอ่ะไม่ได้มองเราเป็นคู่ชีวิตไม่มองเห็นคุณค่าเราแต่พอเขาเจ็บพอเขาเสียใจเนี่ยแล้วเรามีความสุขอยู่ได้แล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าไพ่เก้าเหรียญ คุณมีสง่าราศีแค่ไหนคุณมีค่าแค่ไหน ฉะนั้น Nine of Pentacles หรือไพ่เก้าเหรียญใบนี้ขอทำนายเรื่องของเดือนกันยายนก่อนเลยว่าชาวราศีตุลช่วงนี้รายล้อมไปด้วยพลังงานดีๆมากๆพลังงานดีๆมากๆหมายความว่าเรื่องของการเงิน การอยู่ดีมีสุข Empress สมบูรณ์แบบในทางการงานการเงินใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากอยู่ เดี๋ยวจะเจอหกถ้วยนะ เดี๋ยวจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะเดี๋ยวจะเจอคนเข้ามาช่วยเหลือนะเดี๋ยวจะเจอคนมาเมตตานะศีลเสมอกัน กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดีที่ผมพูดไปหรือทำนายให้นั่นเองครับ ฉะนั้นหกถ้วยกับไพ่เก้าเหรียญ Empress ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีตุลช่วงนี้คุณจะผ่านไปด้วยดีคุณจะมีความสุขคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องมีความรัก แต่การเงินก็ปังมาก นะครับการเงินก็ดีมากชีวิตก็มีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีสง่าราศีมากขึ้นมีคุณค่ามากขึ้น ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีตุลในกรณีของคนโสดหรือคนตัดสินใจว่าจะพอเนี่ย มีแบบคุณภาพนะโสดแบบคุณภาพนะและมีสง่าราศีมีชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมานะ และมีความรู้สึกที่เหมือนกับไพ่เก้าเหรียญกับ Empress หมายความว่าการรู้สึกรักตัวเองการรู้สึกเห็นคุณค่าตัวเองและคุณเหมือนกับพอผ่านไปเรื่อยๆพอผ่านไปเรื่อยเนี่ย Empress มันพบเจอความรักจากการเดินทางความรักจากการทางไกลความรักจากคนที่เป็น The Fool หมายความว่าการที่เหมือนกับพบเจอความรักที่มีความสุขและ Empress หมายความว่าถึงขั้นแบบหกถ้วย คู่แท้รักแท้ที่หวนกลับรักแท้ที่เป็นคู่กันจริงๆเป็นคู่ชีวิตจริงๆไม่ใช่ The Fool กับหกดาบไม่ใช่ทิ้งกันไปไม่ใช่อยู่กันไปแค่วันสองวันหรือทิ้งกันไปตอนที่เจ็บตอนที่ลำบาก นะครับตอนที่เหมือนทุกข์ใจ นะครับฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีตุลในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในที่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์แต่คนที่ทำร้ายคุณไป กลับมาต้องการคุณกลับมาโหยหาคุณกลับมารู้สึกเจ็บปวดคุณแต่คุณน่ะ จะเต็ดสเตนนะใครที่เจ็บปวดใครที่เสียใจอยู่ตอนนี้ใครที่ทุกข์ใจทรมานน้ำตาของเราเป็นสายเลือดน้ำตาของเราเป็นเหมือนกับแม่น้ำอันเนี้ย เดี๋ยวคุณก็จะลืมเดี๋ยวจะเป็น The Strength หมายความว่าเดี๋ยวคุณก็เข้มแข็งเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ซึ่ง The Strength หมายความว่าการผ่านไปและเข้มแข็งมากขึ้นการผ่านสิ่งเหล่านี้ไปแล้วหมายกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เติบโตมากขึ้นได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยเราอยู่ดีมีสุขกว่าการที่กลับไปรักใครสักคนนึงที่เขาไม่รักเราอะเราอยู่ดีมีสุขมากกว่าการกลับไปรักคนที่เขาแบบทำร้ายเรานะ เหมือนกับในเมื่อเขาทำร้ายเราในเมื่อเขาเราทนมานานแล้วอะ The Strength ใบนี้บอกชาวราศีตุลว่าคุณพยายามรักหรือพยายามเข้าใจคนรักของคุณมามากแล้ว คุณอยากคนคุณอาจจะเหมือนกับคนคนที่ยังรักเขาอยู่นะ แต่มันทนมาเยอะแต่มันเจ็บมาเยอะแต่มันหมดแรงแล้วนั่นเองครับ ฉะนั้น Strength หมายความว่าการเติบโตการเข้มแข็งของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนที่คุณรู้สึกเหมือนกับเติบโตขึ้น เข้มแข็งขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปใครที่กำลังทุกข์เจ็บปวดเสียใจ แต่คนที่ทำร้ายคุณไปคือ The Strength คนที่ทำร้ายคุณไปกลับมาเชื่อ กลับมาเข้าใจกลับมาเจ็บปวดกลับมาต้องการคุณกลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณด้วยการที่เขากลับมาถึงขั้นแบบผ่านไปผ่านมาผ่านทางโซเชียล เรียกร้องความสนใจให้คุณสนใจเขาให้คุณแบบมองเห็นเขาด้วยการที่เขาเนี่ยถึงขั้นกลับมาตรงๆก็มีนะพบเจอหน้าเจอตาหรือว่าแอบมองแอบส่งและ กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาดึงคุณเอาไว้กลับมาฉุดรั้งคุณเอาไว้แต่ที่คุณไม่กลับไปอ่ะ เพราะคุณอยู่ได้แล้วเพราะคุณผ่านมาแล้วผ่านความเจ็บปวดผ่านความทุกข์ใจ และคุณอยู่ได้ดีมีความสุขและพบเจอความรักในที่ของคุณแล้วนั่นเองครับ ก็เลยในกรณีคนโสดเดี๋ยวคุณก็เจอความรักที่ดีๆเข้ามาพลังงานดีๆเข้ามาจากการเดินทางทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือกัลยาณมิตรที่ดีที่เพื่อนแนะนำ นะครับที่มันต้องบุพเพต้องพบเจอ รักแรกพบอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแหละและมีถึงขั้นแบบเป็นคู่แท้คู่ชีวิตเลยมากกว่าการกลับไปอยู่ความรักที่วันสองวันหรือคนที่มันทิ้งเราไปหรือทำร้ายเราไปมองไม่เห็นคุณค่าเรานั่นแหละและเพิ่งจะมาต้องการเราตอนนี้เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าเราตอนนี้ตอนที่เรามีการเงินชีวิตชื่อเสียง ความรักการอยู่ดีมีสุขไปแล้วอ่ะเขารู้สึกแบบนี้กับคุณนะครับชาวราศีตุลย์หลายท่านแต่คุณผ่านจุดที่จะกลับไปจมทุกข์แล้ว มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลหรือว่าความรักของคุณแล้วการแนะนำกันดีกว่า ทำไมถึงพูดในกรณีที่เกิดยังมันทันอยู่เพราะไพ่ The Judgment ใบนี้หมายความว่าเขารู้สึกที่มีการทำผิดหลงผิดการโดนของเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันปัดเป่าด้วยการสวดมนต์การภาวนาได้นะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเลยทำนายว่าถ้าใครรู้สึกเหมือนกับยังเพิ่งเลิกเพิ่งลายังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ ส่งคลิปนี้ไปหาเขาพูดกับเขาเอง นะครับให้คำทำนายนี้บอกเขาเองหรือบอกเพลงบอกเขาให้เข้าใจเราหรือพูดกับเขาเองก็ได้ว่า The Judgment เธอได้ยินเสียงหัวใจกันอยู่หรือเปล่าอยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจอยากให้เขาเนี่ยปรับแก้ในสิ่งที่เคยผิดพลาดเคยทำหลงผิดอยู่ในสิ่งที่ทำลายกันไปหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้เหมือนกับกลับมาเฉลิมฉลองกลับมาทำดีได้แล้วกลับมาทบทวนได้แล้วฉันไพ่ใบนี้บอก The Judgment หมายความว่าความรักของชาวราศีตุลถ้าเกิดคุณยังมีการพูดคุยหรือติดต่อหรือปรับแก้ได้อยู่เนี่ย ส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปหาเขาแต่ถ้าเกิดคุณเคยให้อภัยเขาตั้งกี่ครั้งเคยอดทนมาตั้งกี่หน สิบดาบ หรือเลิกลากันไปนานแล้วหรือตัดสินใจว่าจะพอแล้วเนี่ยมันสิบดาบหมายความว่าคุณก็เหมือนคนคนหนึ่งที่มีต้นไม้มีดอกไม้อยู่เห็นไหมครับ ยังรักอยู่นะ แต่มันเจ็บจนพอแล้วแต่มันเจ็บแต่จบมันเจ็บเหมือนกับตายทั้งเป็นนะครับ มันเหมือนกับคนที่ไม่ได้หมดรักแต่เจ็บจนหมดแรงแต่หมดแรงแล้วที่ทนมานานที่ฝืนทนอยู่เนี่ยเพราะรักและเสียดายนะครับความรู้สึกต่างๆนานานั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คืออยากให้เขารู้ว่าเราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนให้เขากลับมาตอนที่เรายังรักยังเจ็บยังรอไม่ใช่กลับมาตอนที่เราเนี่ย ต้นไม้มันตายไปแล้วกลับมาตอนที่ไม่ได้เจอเรากลับมาตอนที่เขาเหมือนกับ หายไปตั้งครึ่งชีวิตหายไปแล้วอะจนเราตัดสินใจว่าจะพอแล้วอะกับความทรมานครั้งนี้จนเราอยู่ได้แล้วเนี่ย เราคงยากที่จะกลับไปตายรัง ตายรังหมายความว่าตายอยู่ต้นไม้ต้นนี้กลับไปตายอยู่ตรงทุ่งหญ้าที่มันแห้งตายกลับไปอยู่ในสิ่งที่มันเหมือนกับมันเจ็บมาพอแล้วนั่นเองพอสักที ฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ The Hierophant นะครับหรือว่าไพ่ The High Priest มันเป็นไพ่ของ Hierophant นั่นแหละนะครับเห็นภาพของคำสัญญานักบวชผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีตุลคุณมีคำสัญญาต่อกันเขามีอะไรที่มันติดค้างคุณทั้งเรื่องของความดีความรักความจริงใจและสุดท้ายความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับเสียคุณไปไม่ได้เพราะนี่คือความรักที่ดีที่สุดของเขาครับคุณเชื่อเถอะไพ่ใบนี้บอกคุณแบบนั้นว่าเชื่อในความรักของคุณเชื่อในคำสัญญาของคุณเชื่อในความรักที่มีต่อกันเถอะเพราะถ้าเกิดมันคือรักแท้ มันจะผ่านมามันจะผ่านไปด้วยดีมันจะกลับมาเข้าใจกลับมาปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ คุณมีไพ่ The High Priest และ The Judgment คุณก็จะพบเจอความรักแท้ที่เหมาะสมคุณจะพบเจอคู่แท้คู่ชีวิตมากกว่าคนรักที่เดินจากไปมากกว่าคนรักที่ทิ้งเราไปและกลับมาในวันที่เราดีแล้วเรามีความสุขเราผ่านจุดที่เราจะกลับไปจมทุกข์แล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ครับเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยชาวราศีตุลจะหลุดพ้นจากความสิ่งที่มันไม่ดีไปเจอความรักดีไปเจอคู่ดีไปเจอคู่แท้คู่ชีวิตและหมายมั่นมั่นมือถึงการที่มีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้มั่นหมายมีโอกาสได้มีบุตร และขยายกิจการขยายครอบครัวอยู่ดีมีสุขการเงินชื่อเสียงไหลมาเทมา จากนี้และตลอดไปไม่ต้องกลับไปตายรังไม่ต้องกลับไปอยู่ในความทุกข์ใครที่ทุกข์หรือเสียใจอยู่ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นว่ามันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นอะไรที่มันฆ่าคุณไม่ได้และมันผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือคำว่า The Justice ครับต้องไปถึงพูดถึงการที่เขาจะเจ็บปวดเหมือนกับคุณ The Justice หมายความว่าความรักที่มันถูกที่ทำถูกต้อง ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีตุลคนรักจะได้รับกรรมที่ทำไว้กับคุณและ The Justice ใบนี้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคุณผ่านเวรผ่านกรรม ไปเจอความรักที่เป็นคู่แท้รักแท้ครับแต่คนรักที่เลิกลากันไปถ้าเกิดยังไม่ยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ ยังแก้ไขแก้กรรม กันได้นะด้วยการที่อะไรครับ The Justice แค่นึกถึงคำถูกต้องแค่นึกถึงความสัญญาแค่นึกถึงความจริงใจความรักแท้ที่มีต่อการแค่เชื่อเหมือนกับที่เราเชื่อเนี่ย มันก็ไม่เจ็บมันก็จะผ่านความเจ็บปวดผ่านความทุกข์ผ่านปัญหานี้ไปและกลับมาเป็นคู่แท้รักแท้ของกันและกันนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าให้คุณเชื่อมั่นว่ารักแท้ที่คุณมีกับเขาเนี่ยฉันเชื่อว่ารักแท้ ไม่แพ้สิ่งใดนั่นเองครับแม้ว่าจะระยะทางจะไกลเท่าไหร่แม้ว่าจะต้องเลิกลากันไปหรือมีคนอื่นหรือมีใครเข้ามาขวางกั้น รักแท้ของคุณจะไม่แพ้สิ่งใดถ้ามันคือรักแท้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของคุณไม่ใช่รักแท้ของคุณคุณจะเจอความรักแท้ที่ต่อให้มันเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน คนนั้นจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเจอคุณน่ะ อุปสรรคไกลแค่ไหนหรืออะไรก็ตามเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะเป็นคู่แท้ของคุณประมาณนี้คุณจะพบเจอแบบนั้นน่ะ ฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ The Star ใบแรกเลยการที่เขาเริ่มรู้ตัวว่าชาวราศีตุลช่วงนี้มีชื่อเสียงเขามองเห็นคุณค่าของคุณเขามองเห็นดวงดาวของคุณหมายความว่าเหมือนกับเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าชาวราศีตุลช่วงนี้คุณเหมือนกับหน้าตาดีหรือว่ามีชื่อเสียง นะครับมีส่องแสงไม่ถึงเขาอะเหมือนกับเขาเสียดายคุณอะไรประมาณนี้ไพ่ใบนี้คือบ่งบอกแบบนั้นมันเลยหมายถึงความรักที่เขาเนี่ย สิบเหรียญเลยนะ กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาถึงขั้นแบบขอความรักขอคุณคืน ฉันไพ่สิบเหรียญไม่ได้หมายความว่าความรักของชาวราศีตุลคนรักของคุณเขาจะกลับมารักคุณมากเหมือนกับที่คุณรักเขาเขาจะกลับมารู้สึกถึงความรักแท้ของคุณที่เต็มเปี่ยมไปหมด นะครับแต่คุณมีครอบครัวใหม่แล้วเขาเพิ่งจะรู้ตัวตอนที่คุณอยู่ดีมีสุขตอนที่คุณมีความรักดีตอนที่คุณมีเงินทองมีชื่อเสียง สิบเหรียญเขาเพิ่งจะกลับมารู้สึกว่าอยากได้มันต้องการมันก็เลยมีการที่เขากลับมาพูดคุยกับคุณก็มีกลับมาขอโอกาสคุณก็มีกลับมาแอบมองแอบส่งก็มีแต่ทำไมถึงกลับมาไม่ได้หลายๆคนเนี่ย มันไม่ใช่กลับมาไม่ได้นะแต่ The Tower ครับคุณไม่กลับไปต่างหากคุณไม่ได้คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณจบกับเขาแล้วต่างหากเพราะ The Tower หมายความว่าบ้านที่มันพังไปแล้วหัวใจที่มันแตกสลายไปแล้วอะยังไงอะก็ไม่เหมือนเดิมต่อยังไงก็แตกสลายต่อยังไงก็ยังมีรอยร้าวต่อยังไงมันก็เหมือนกับ มันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้แล้วอะ เพราะ The Tower หมายความว่าเราเดินออกมาจากปัญหาที่มันเจ็บไปแล้วจบไปแล้วเจ็บแต่จบไปแล้วนั่นเองครับแต่เขากลับมารู้สึกขอโทษอยากจะขอโทษคุณนะเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเขาไม่อยากจะขอโทษคุณเลยนะ The Fool และ The World เห็นไหมครับตอนที่คุณอยู่ดีมีสุขมีความรักมีบุตรมีครอบครัว มีการเริ่มต้นใหม่และคุณอาจจะพบเจอความรักที่ดีอยู่แล้วในตอนนี้ The World เขาอยากจะบอกสิ่งที่เขาเคยโยนหมวกใส่คุณเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณไปว่า เขาขอโทษนะไพ่ใบนี้คือการแบบขออโหสิกรรมเลยนะ ก็เรียกนะว่าชาวราศีตุลย์หลายท่านคนรักของคุณช่วงนี้เขากลับมาขอโทษคุณกลับมาแบบขออโหสิกรรม รู้สึกผิดอะไรเงี้ยเลยนะมันคือการที่ให้อภัยกันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนว่า investigate พยายามหาคำตอบหรือพยายามค้นหาความรู้สึกดีๆให้เจอพยายามคิดทบทวนเยอะๆ ฉะนั้นชาวราศีตุลช่วงนี้คุณอาจจะพยายามลองพูดลองบอกหรือลองหาค้นหาให้เต็มที่เลยว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเขายังเข้าใจความรักของเราอยู่หรือเปล่าเขาอยากมีเราในชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราค้นหาคำตอบแล้วนะแล้วสุดท้ายคำตอบคือความเจ็บความเสียใจเขาไม่อยากมีเราในชีวิตแล้วอะ ใบนี้คือหมายความไม่ต้องไปทำอะไรแล้วหยุดซะคิดถึงตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอสิ่งที่มันเหมือนกับความฝันความรักความเหมาะสมที่มันเหมาะสมกับคุณนั่นเองครับ อยู่กับความรักที่ค้นหาเราอยู่ความรักที่คนที่เหมือนกับคิดคล้ายการค้นหาพยายามตามหากันจนเจอ ดีกว่าอยู่คนที่เราตามหาเท่าไหร่เดินตามเขาเท่าไหร่แต่เขาเหมือนกับไม่เคยคิดจะตามหาเราไม่คิดจะต้องการเราในชีวิตเลยไม่เคยคิดจะหาเราเลยอะ ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ